เขาขับรถตู้ขนส่งสินค้าทั่วประเทศ ตอนนี้อยู่ที่เขตเซียวซานเมืองหางโจว เขาคิดว่าวันนี้คงต้องพักแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาได้รับงานขนส่งสินค้า และยังได้พบกับสาวสวยอีกด้วย เธอยังเลี้ยงข้าวเขาอีก และจองห้องพักให้เขาด้วย มาติดตามชมกันต่อเลยครับ นี่คือที่จอดรถเมื่อวานของเขา คุกเก่าร้างแห่งหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว น่าจะเป็นเพราะวันเสาร์อาทิตย์ และที่หางโจวฝนตกหนักมาก ฝนตกตลอดเวลา เลยหาออเดอร์ที่เหมาะสมไม่ได้ เขาเผาผลาญพลังงานไปบ้างแล้ว ท้องเริ่มหิวแล้ว เขาเริ่มจัดที่นอนก่อน เริ่มเตรียมอาหารกลางวัน ไข่ไก่สองฟองที่หน้าคุกเก่าร้างสวยงามในเมืองหางโจว ท่ามกลางสายฝน ใช้หม้อเก่าๆใบนี้ เขาต้องทำอาหารฝรั่งเศสให้ได้ ฮีฮี รู้ไหมว่าทำยังไง ไข่เจียวสไตล์ฝรั่งเศสโรยเกลือเล็กน้อย ว้าว สีเหลืองทองอร่ามเลย ทุกคนที่เห็นภาพนี้ ปีนี้ต้องร่ำรวยแน่นอน ภรรยาไป ผมไป นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ลองชิมอาหารจานเด็ดของผมดูสิครับ ใครอยากลองยกมือขึ้น อืม หอมใหญ่สำคัญมาก ลองกินไข่ดูหน่อย ลองกินข้าวดูหน่อย อืม อร่อยมาก สุดยอดเลย มีคนบอกเขาว่า ควรล้างหม้อเหล็กน้อยลง ไม่งั้นจะขึ้นสนิม เขาเลยเช็ดหม้อให้สะอาด เสร็จเรียบร้อย เริ่มเผาผลาญพลังงานกันต่อ เห็นภาพนี้แล้ว ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงแล้วเริ่มออกเดินทาง ออกเดินทางรับของเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ไปขนของกัน เขาคิดว่าได้รับงาน งานเล็กๆที่เมืองหูโจวมีคนนั่งรถไปด้วย ก็อย่างนี้แหละ รับงานใหญ่ไม่ได้ก็รับงานเล็กๆก็ได้ อย่างน้อยก็มีค่าใช้จ่ายประจำวันแล้ว ระหว่างขนของเกิดปัญหาเล็กน้อย นี่มันอะไรเนี่ยความดันลมยางเตือน เขาเตือนให้เขาจำประโยคหนึ่งได้ ซ้ำซวยจริงๆ โชคดีที่เลยทางแยกมามีร้านซ่อมยางเขาเลยเข้าไปดู ตอนนั้นยางรถยนต์มีการแจ้งเตือน เหมือนว่ายางรั่ว หลังจากช่างถอดล้อออกแล้ว เขาก็แจ้งข่าวร้ายให้ฟัง คุณได้ยินเสียงฟู่ฟู่ใช่ไหม ใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว ใจหายจัง ลวดเหล็กขาด ยางเส้นนี้ถือว่าพังแล้ว สองร้อยหยวนหายไปแล้ว เขาถามว่า คือรถของเขาเวลาขับจะรู้สึกว่ารถแกว่งไปมาทางซ้ายขวา เกิดจากอะไร พวงมาลัยสั่น อืม ใช่ พวงมาลัยสั่นไปมาทางซ้ายขวา นั่นแหละคือปัญหา ปัญหาอยู่ที่ยางล้อนั่นแหละ งั้นเปลี่ยนใหม่ น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว ใช่ไหม ก่อนหน้านี้รถแกว่งน่าจะเกิดจากยางเส้นนั้น เขาให้ช่างเปลี่ยนยางอะไหล่ให้ รวมแล้วเสียค่าใช้จ่ายสี่สิบหยวน แล้วก็รีบออกเดินทาง รีบไปขนของ ควันดำยังขึ้นแจ้งเตือนอยู่เลย ตอนนี้เดินทางต่อ ไปที่ขนของ หกพัน กว่ากิโลเมตรสี่นาที คิดแล้วก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่ โล่งใจมาก ขับรถมาจากมณฑลซานตงพันกว่ากิโลเมตร โชคดีที่ไม่ทิ้งเขาไว้บนทางด่วน เห็นภาพนี้แล้วก็ถึงที่ขนของแล้ว เปิดประตูเตรียมขนของ นี่คือกระสอบใส่เสื้อผ้าขนาดใหญ่ มีสิบกว่ากระสอบช่างกำลังขนของอยู่ รีบไปเก็บของด้านหน้าหน่อย เพราะวันนี้มีคนมาด้วย เหมือนจะเป็นผู้หญิงด้วย ขนของเสร็จเร็วมาก ถ่ายรูปเช็คอินหน่อย ปิดประตูแล้วไปกัน สาวสวยคุณมาด้วยกันใช่ไหม อ่า ไปเร็วๆ อืม ช่วยถือกระเป๋าให้หน่อย กระเป๋านี่หนักจัง มามา ช่วยถือกระเป๋าให้หน่อยนะ อืม ไม่เป็นไร ไม่นึกว่า จะเป็นผู้หญิงสวยมากด้วย ตาพร่าไปหมด ที่นั่งมาด้วยกันเป็นสาวสวยขนาดนี้เลยเหรอ ขอโทษนะ เขาตื่นเต้นไปหน่อย ทำให้พูดตะกุกตะกักไปหน่อย ได้ งั้นวางไว้ตรงนั้นก็ได้ ได้ งั้นเราออกเดินทางกันเถอะ ได้ขึ้นรถ โอ้ย รถของเขานั่งตรงนี้ รกไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทั้งสกปรกและรกไปหน่อยนะ เออ คุณผู้หญิงผูกเข็มขัด รัดเข็มขัดให้แน่น อืม เห็นแล้วดูสิแน่นไปไหม คุณเลื่อนมาทางนี้หน่อย ฟังสำเนียงแล้ว คุณมาจากไหนครับ มาจากเหอเป่ยครับเหอเป่ย เพื่อนร่วมจังหวัด คุณมาจากไหนในเหอเป่ยซือเจียจวงหรือเปล่า ใช่ไหมครับ อ้อ เมื่อกี้ผมยังเห็นรถคุณเลย เหลืออีกยี่สิบกิโลเมตร ระยะทางทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง หรือสี่สิบแปดนาที เราออกเดินทางกันเถอะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วออกเดินทาง ประหลาดใจมาก ไม่คิดว่าจะได้เจอ เพื่อนร่วมจังหวัดไกลถึงขนาดนี้โชคดีสามอย่างในชีวิต ผมรู้แค่ข้อเดียว ก็คือได้พบเพื่อนร่วมจังหวัดในต่างแดน รู้สึกอบอุ่นจัง บ่ายสี่นาฬิกาสามสิบนาที ขึ้นทางด่วนที่เสียวซานเมืองหางโจวมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทาง เมืองหูโจวมณฑลเจ้อเจียงระยะทางทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตร ติดตามกล้องของผมเริ่มต้นการเดินทางวันนี้กัน วันนี้ที่นั่งข้างๆก็ไม่ว่างแล้วนี่นา แต่เป็นสาวสวยและเป็นเพื่อนร่วมจังหวัดด้วย ผมเลยพูดไม่หยุดเลย คุยกันตลอดทาง ถูกคอมาก ไม่รู้ตัวเลยว่ามาถึงจุดพักรถสุดท้ายของการเดินทางครั้งนี้แล้ว แสงแดดอ่อนๆสาดลงบนไหล่ของผม นั่นคือสิ่งที่ใจปรารถนา ความพยายามที่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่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 พอ หลังจากเข้าห้องน้ำแล้ว ซื้อเครื่องดื่มสองขวดให้สาวสวย ขับต่อไป ขับไปสิบนาทีก็ถึงด่านเก็บค่าผ่านทางหูโจวแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแปดสิบเจ็ดหยวน จริงๆแล้วสาวสวยควรเป็นคนจ่ายค่าทางด่วน แต่ผมตัดสินใจที่จะจ่ายเอง สาวสวยดูเขินอายมาก ในความคิดของผม หลายสิ่งหลายอย่างสำคัญกว่าเงิน อย่างหนึ่งก็คือมิตรภาพ ชมพระอาทิตย์ตกดินที่หูโจว ก็มาถึงจุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้แล้ว สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีดับเครื่องยนต์ หลังจากขนของเสร็จแล้ว สาวสวยอยากเลี้ยงข้าวผม พาผมไปที่ร้านอาหารใกล้ๆ สั่งอาหารขึ้นชื่อท้องถิ่นของหูโจวหลายอย่าง อืม แค่สองอย่างก็พอแล้ว สั่งเยอะจัง ทานหมดไหวเหรอคะ อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องห่วงพี่สาวนะคะ นี่เป็นเมนูเด็ดของที่นี่ค่ะ เรียกว่ากุ้งต้มขาว กุ้งต้มขาว ลองชิมกุ้งดูนะคะ นี่เป็นกุ้งสดๆเลยค่ะ นี่คือเมนูแนะนำของร้านค่ะ อุ๊ย ขอบคุณมากค่ะ ยังเลี้ยงเหล้าข้าวเหล้าข้าว อีกด้วยค่ะ สาวสวยบอกว่าเราสองคนช่างมีวาสนาต่อกันจริงๆ เหมือนคำโบราณที่ว่าคนบ้านเดียวกันเจอกัน น้ำตาซึมเลยค่ะ ไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอกันที่ต่างแดนไกลโพ้น ระหว่างทางคุยกับสาวสวยเยอะมากเลยค่ะ เธอก็เป็นคนที่มาทำงานเองที่นี่ เหนื่อยยากลำบากมาก ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะอยู่ทางใต้แล้วค่ะ หลังจากส่งของเสร็จแล้ว เขาก็จะกลับไปที่สือเจียจวง สือเจียจวง แล้วค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้ว ฉันก็รู้สึกเศร้าใจมากเลยค่ะ อดคิดถึงไม่ได้เลยว่า ต่างก็เป็นคนที่ออกมาทำงานไกลบ้าน เขาเองก็ไม่คิดว่า ใกล้จะกลับสือเจียจวง สือเจียจวง แล้วดันได้เจอเพื่อนร่วมบ้านเกิด เลยยิ่งหวงแหนมิตรภาพที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนี้ค่ะ สำหรับฉันแล้ว ความร่ำรวยและเกียรติยศใดๆในโลกนี้อาจสู้มิตรภาพที่ดีไม่ได้เลย มิตรภาพที่แท้จริงคือความรู้สึกที่บริสุทธิ์ ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งของใดๆ เป็นการประสานใจกัน แล้วก็ พวกเราสองคนดื่มกันเยอะมาก และคุยกันเยอะมาก หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเขาก็พาฉันไปเที่ยวเมืองโบราณหนานซือ หนานซือที่มีชื่อเสียง รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้ว เดินเล่นจนถึงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาเลยค่ะ เขายังเปิดห้องให้ฉันอีกด้วยค่ะ บอกว่าฉันนอนในรถทุกวัน เหนื่อยมากเลย ผู้หญิงอย่าไปทำร้ายผู้หญิงด้วยกันเลยนะคะ ได้ยินคำพูดนี้แล้ว ฉันรู้สึกใจหายมากจริงๆ ค่ะ ไม่รู้จะใช้คำไหนมาบรรยายความรู้สึกตอนนั้นเลยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ค่ะ ทำให้ฉันรู้สึกเขินอายเล็กน้อยเลยค่ะ ถึงเวลาที่ต้องบอกทุกคนว่าราตรีสวัสดิ์แล้วค่ะ บนโลกนี้มีการพบกันหลายรูปแบบ การพบกันที่ดีที่สุด ก็คือการได้พบกับ เพื่อนร่วมบ้านเกิดที่น่ารักที่สุด ที่นี่ ขออวยพรให้ทุกคนที่กำลังดิ้นรนสู้ชีวิตได้พบเจอเพื่อนร่วมบ้านเกิด ได้พบปะสังสรรค์กันอย่างมีความสุข และมีความผูกพันกัน ความทรงจำแห่งมิตรภาพบ้านเกิด มิตรภาพยั่งยืน